วันนี้รู้สึกว่าทั้งวัน <coughs> ญาติโยมมีโอกาสมาเยี่ยมวัด แต่ละคนพูดก็น่าคิดน่าฟัง ทั้งสุขทั้งทุกข์ ทั้งสบายทั้งเครียด มีทุกอย่าง นั่นก็เลย <coughs> ได้ปรารภในหลายๆเรื่อง บางคนก็ร้องไห้ <coughs> ว่าชีวิตมันลำบาก ในหลายๆด้าน <coughs> ฟังดูแล้วมันก็น่า น่าฟัง สมเด็จพ่อตรัสไว้ ใครก็ตามมาสู่โลกมนุษย์ ถ้าขาดธรรม จะเป็นอย่างที่ปรารภให้ฟังนี้ทุกรายทั่วโลก จะเป็นผู้ใดใครก็ตามแม้พระเจ้าประสงค์ของเรา แม่ชีแม่พราหมณ์ พ่อพราหมณ์ตลอดญาติโยม <coughs> ก็ไม่ต่างอะไรกันเท่าใดนัก เพราะอะไร เพราะว่าโลกมนุษย์ <coughs> มันมีของมันอยู่อย่างนี้ เป็นของมันอยู่อย่างนี้ ผู้นั้นจะเป็นใครก็ตาม ต้องเป็นไปตามกฎของโลก แม้จะเป็นพระราชา พระราชินีพระเจ้าจักรพรรดิราช <coughs> จะเป็นผู้มียศถาบรรดาศักดิ์ มีอำนาจอะไรต่างๆก็ตาม มากน้อยหรืออย่างไรก็ตาม เป็นต้น ก็ต้องเป็นไปตามกฎของโลกทั้งนั้นเลย <coughs> ถ้าหากว่าเราคิดให้มันซึ้งๆ ถ้าผู้ใดใครก็ตามรู้ว่าโลกมนุษย์มันเป็นอย่างนี้ ก็คงจะไม่มีใครมาหรอก พวกเราก็ไม่มาหลวงตาก็ไม่มา เพราะมันเป็นทุกข์เหลือเกิน ลำบากเหลือเกิน คือมานี่ไม่มีสิทธิ์อะไรเหมือนกับทาส ลักษณะนั้นเลย ลักษณะของความเป็นทาสดูดิไม่มีอิสระอะไรเลย โลกมนุษย์มันเป็นอย่างไร สมเด็จพ่อตรัสเอาไว้มันมีกฎอยู่ กฎของโลกก็คือ <coughs> พระไตรลักษณ์นั่นเอง นี่พระไตรลักษณ์อันนี้คือกฎของโลก ไม่มีสิ่งใดแน่นอนสักอย่างเพียงเท่านี้มันก็ไม่น่ามาแล้ว อย่างยกตัวอย่างเช่นอัตภาพร่างกายของเราท่านทั้งหลายตลอดชาวโลก เกิดมาแล้วต้องเป็นอย่างนี้ ไม่แน่นอน ร่างกายไม่แน่นอน ถ้าเรานึกถึงบุรพาจารย์ ที่เคยผ่านมาที่วัดบ้านเก่าบ่อนี้ ทุกรูปก็เป็นไปตามกฎของโลก คือไม่แน่นอน ในร่างกายไม่แน่นอน เปลี่ยนแปลงอยู่จนกว่าวาระสุดท้าย ของชีวิตคือ มรณภาพหรือตาย และนอกจากนั้น ใครจะพยายาม ประคบประหงมประคับประคอง ให้อัตภาพร่างกายนี้มั่นคง เจริญรุ่งเรือง แข็งแรง แม้ผู้ใดใครก็ตาม จะพยายาม กินอาหารที่ดีๆที่เลิศที่ประเสริฐ อยู่ในสถานที่อากาศ อันสบาย เป็นต้น พยายามมางั้นเถอะ แต่ว่าเราจะคิดดูนี่คนเราทั้งโลกนี่พยายามจริงๆดูอาหารเนี่ย ไม่ว่าผู้ใดใครก็ตามก็พยายามทานอาหารฉันอาหารกินอาหาร วันละครั้งสองครั้งสามครั้ง อันนี้เพื่อพยุง ร่างกาย และนอกจากนั้น <coughs> อื่นๆยังมีอีกมากมายที่เราจะหามา ฉันหามากิน ชาวโลกก็เหมือนกัน ดูไปดูที่ตลาดทั้งนั้นเลย มีแต่อาหารแล้วก็ในร้านค้า ทั้งน้ำปลาทั้งซอสทั้งอะไรต่างๆมาม่าเรื่องต่างๆขนมนมเนย ทุกคนเสียสละเงินทองเพื่อ ได้อาหารเอามาพยุงชีวิต ไม่อยากให้มัน เสื่อม น่าคิดไหม ผู้มีเงินมากก็ยิ่งกินของดีๆ พยายาม นี่พยายาม กินอาหารให้ถูกเวลา บางท่านบางคนก็ตรงตรงจริงๆ สมมติว่าพระเจ้าพระสงฆ์พระมหาเถระบางรูปก็ สามโมงเช้า อันนี้ฉัน ทุกวัน ตลอดไป เป็นต้น ทั้งของอะไรต่อมีอะไร เอามาพยุงร่างกาย เพื่อให้มันมั่นคง อยู่ได้นาน <coughs> แต่ว่าไม่มีสิ่งใดจะทนทานกฎของโลกได้ ต้องเสื่อมและสิ้นไป และกฎของโลกอีกข้อสุดท้าย อันนี้ยิ่ง ไม่มีผู้ใดใครผู้หนึ่ง พยุงได้เลย ขอร้องก็ไม่ได้ บังคับก็ไม่ได้ จะทำอย่างไรก็ไม่ได้ มันเป็นอย่างไร กฎของโลกข้อนี้ก็คืออนัตตา ไม่มีผู้ใดใครผู้หนึ่ง ในโลกมนุษย์เราทั้งหมด ชาติใดภาษาใดยากจนหรือมั่งมีเป็นมหาเศรษฐี ก็ตามเป็นต้น ทุกคนไม่มีสิทธิ์ในอัตภาพร่างกายนี้เลยแม้แต่นิด น่าคิดไหม สมเด็จพ่อแสดงไว้ ไม่มีผู้ใดใครผู้หนึ่ง มีอำนาจสั่งการให้อัตภาพร่างกายนี้ เป็นไปตามความปรารถนา มิได้มีเลย สมเด็จพ่อก็เคยตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อัตภาพร่างกายของตถาคตก็เหมือนกันกับของพวกเธอ เพราะอัตภาพร่างกายนี้มันเป็นของโลก เพราะฉะนั้นมันจึงอยู่ ใน กฎของโลก สมเด็จพ่อแสดงไว้ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นไปตาม กฎของโลกทั้งสิ้น ถ้าว่าเราจะพิจารณาตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เกิดมา จนเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นคนวัยกลางคนวัยเฒ่าวัยแก่ และในที่สุดถูกประหารชีวิตทั้งโลกเลย ถ้าเรารู้อย่างนี้เราจะมาไหม สมมติ ถามจิตของเรา เราไปที่ใดจะต้องโดนฆ่าถ้าเรารู้อย่างนี้เราจะไปไหม หลวงตาว่าคงไม่มีใครไปหรอก เพียงแต่ไม่ให้กินข้าวเท่านั้นเองก็ไม่ไปละ เพียงแต่ได้ยินว่าจะต้องทรมานอย่างนั้นต้องทรมานอย่างนี้ ท่านจะจะต้องเจ็บต้องป่วยถ้าไปแล้วนะ สถานที่ตรงนี้ต้องแก่ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ และต้องเจ็บต้องป่วย และก็ต้องถูกประหารชีวิต สมมติว่าเราท่านทั้งหลายตลอดชาวโลกรู้อย่างนี้จะมาไหมโลกมนุษย์ คงไม่มา อันนี้คือกฎของโลกมนุษย์มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ นี่เพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นของมันอยู่อย่างนี้ ชาวโลกไม่มีสิทธิ์อะไรจะขอร้องจะอ้อนวอนไม่ให้มันเป็น หรือจะทำอย่างไรไม่ให้มันเป็นไปตามกฎของโลกนี้ ไม่มีผู้ใดขอร้องได้อ้อนวอนได้หรือบังคับบัญชาได้ ไม่มีอิสรภาพเลย เหมือนไก่อยู่ในกรง เหมือนวัวอยู่ในหลักที่เขาผูกมัดไว้ดีแล้ว เป็นต้น เขาจะฆ่าเวลาใดก็ได้ ตายแน่นอน พวกเราท่านทั้งหลายตลอดชาวโลกก็เหมือนกันอย่างนั้น สมเด็จพ่อจึงได้บำเพ็ญบารมี ตั้งแต่ทานะบารมีศีลบารมีคือการให้ทาน ให้มันเป็นบุญเบื้องต้นซะก่อน แล้วก็สร้างสมอบรมบารมีข้อที่สองก็คือรักษาศีล เมื่อมีศีลกายก็งดงามวาจาก็งดงาม แล้วก็เพียรพยายามงดเว้นจากกาม เหมือนครูบาอาจารย์ตลอดแม่ชีแม่พราหมณ์ ปฏิบัติกันอยู่ ทั่วประเทศตลอดทั่วโลก ญาติโยมบางท่านบางคนก็พยายามงดในบางโอกาส อย่างวันพระบันโกนวันพระ บางท่านบางคนก็งดเว้นสมดเลย หรือขนาดเป็นโยมก็พยายามประพฤติพรหมจรรย์ อันนี้เป็นบารมีธรรมข้อที่สาม จากนั้นก็เสริมสร้างสติปัญญา เป็นทุกเรื่องอะไร ก็พยายามใช้สติใช้ปัญญาเสาะแสวงหาความรู้ด้วยการฟังบ้างตั้งใจฟัง เมื่อฟังมาแล้วก็เอามาไข้ควรติตองพิจารณา ให้มันเกิดความเข้าใจเมื่อเข้าใจแล้วก็ลงมือปฏิบัติทีนี้ เสริมสร้างสติปัญญา ทั้งสุตายานจินตญาณและภาวนาญาณ นั้นคือปัญญาบารมี นอกจากนั้นก็ใช้ความภาคเพียรพยายาม ความเพียรพยายาม ทำอย่างไรเราจึงจะไม่เป็นทุกข์ทำอย่างไรเรามันจึงจะ พ้นจากทุกข์มีความสุขสงบเย็น ทำอย่างไรเราจึงจะมีบุญมีวาสนามีบารมีธรรม ใช้ความภาคเพียรพยายาม จะยากลำบากขนาดไหนก็เพียรพยายาม เหมือนครูบาอาจารย์ประพฤติปฏิบัติแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์เป็นต้น เดินจงกรมนั่งภาวนา จะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม ต้องปฏิบัติภาคเพียรพยายามอยู่อย่างนั้น เดินให้ครบชั่วโมงนั่งให้ครบชั่วโมงบางทีก็เพิ่มชั่วโมงเอา ไม่ต้องมีใครบุง ไม่ไม่ต้องมีใครบังคับไม่ต้องมีใครกำกับ เรามีความภาคเพียรพยายามทำเองทั้งนั้น อันนั้นวิริยะบารมี และนอกจากนั้น แม้มันจะหิวแม้มันจะกระหายแม้มันจะเหนื่อยแม้มันจะเพลีย แม้มันจะร้อนแม้มันจะหนาวเป็นต้น อดทน อดทนนั้นคือขันติบารมี เดินจงกรมแม้เหนื่อยแม้อะไรต่างๆก็ต้องให้ครบ บางทีก็ต้องดัดสันดานกิเลสเพิ่มเข้าไปอีก จากชั่วโมงเป็นชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมง เดินก็ดีนั่งก็ตามใช้ความอดความทน ปวดขนาดไหนเอามึงจะเก่งขนาดไหน เอาคอเป็นการเอาชีวิตไปเดิมพันข้าพเจ้าจะไม่กระดุกกระดิกจะไม่ขยับตัวจนกว่าจะได้เวลา ลองดูดิ อันนี้คือขันติบารมี นอกจากนั้นความจริง เรียกว่าสัจจะ สัจจะบารมี เราพูดอะไรไว้ตั้งใจไว้ เราพูดอะไรไว้ ว่าเราจะปฏิบัติธรรมขอปฏิบัติธรรม เราก็ปฏิบัติตามนั้น เราจะไม่ให้มันเสียหาย เราพูดว่าเราจะเดินจงกรมอย่างนั้นเท่านี้ชั่วโมงเท่านี้ชั่วโมง นั่งภาวนาอย่างนั้นตื่นแต่แต่ตีสาม ถ้าไม่ถึงสี่ทุ่มข้าพเจ้าจะไม่นอน ตายเป็นตายสมมุติอย่างนี้ ข้าพเจ้าจะบิณฑบาต ทุกวันเว้นแต่ไม่สบายเป็นต้น อื่นๆเหมือนกัน ก็ปฏิบัติตาม สัจจะนั้นอันมันเป็นไปเพื่อประโยชน์ ตนประโยชน์ผู้อื่น อันนั้นคือสัจจะบารมี ไม่โกหกใครพูดง่ายๆไม่โกหกตัวเองไม่โกหกคนอื่น เป็นบารมีทั้งนั้นเลย และนอกจากนั้น <coughs> เราไม่ได้พูดบางทีเราอยู่รูปเดียว หรืออยู่หลายรูปแต่เราตั้งจิตของเราไว้เอง ว่าเราจะปฏิบัติ บางคืนก็จะ นึกในใจจะปฏิบัติถึงหกทุ่ม บางคืนก็จะเอาจนถึงตีสามครึ่ง ตลอดทั้งคืนเลยพูดง่ายๆทำวัดสวดมนต์สมาทานวัดต่อเลย กลางวันจะไม่จำวัดนึกในใจไว้ อธิษฐานไว้เลย ถ้าผู้ใดอธิษฐานจิตไว้อย่างนี้ตั้งจิตตั้งใจไว้อย่างนี้อธิษฐานไว้อย่างนี้ปฏิบัติได้อย่างนั้นอันนั้นคืออธิษฐานบารมี และนอกจากนั้นเรานึกถึงชีวิตทุกชีวิตเกิดมา ทุกคนนั่นแหละมันเป็นทุกข์ เราก็เป็นทุกข์คนอื่นก็เป็นทุกข์พ่อแม่ก็เป็นทุกข์ญาติพี่น้องของเราเป็นทุกข์ทั้งหมด เกิดมาแล้วต้องแก่เจ็บป่วยตายและพลัดพราก เกิดความเมตตา เมื่อเกิดความเมตตาทำอย่างไร ก็ตั้งใจ ปฏิบัติ อันนี้ด้วยเมตตาธรรม อยากจะช่วยเหลือเกื้อกูลแก่ ญาติพี่น้อง ตลอดทั้งชาวโลกผู้มีบุญแต่เราต้อง เมตตาตนเองซะก่อนพ้นทุกข์ซะก่อน นี่เมตตา ปรารถนาดีต่อตนเองนั้นคือเมตตา ปรารถนาดีต่อผู้อื่นนั้นคือเมตตา อันนี้คือเมตตาบารมี และนอกจากนั้น บารมีข้อสุดท้าย ก็คือจะไม่เป็นทุกข์กับใครในโลกจะไม่หลงรักหลงชังหลงเกลียด จะไม่ดูถูกเหยียดหยามประณามผู้ใดใครผู้หนึ่งทางโลก พยายามประคับประคองจิตอยู่กลางกลาง ใครทำดีก็สาธุใครทำไม่ดีก็ ไม่ขุ่นเคืองใจ จิตใจอยู่เป็นกลางพอดีพอเหมาะ ฝึกฝนอบรมบ่มบารมีข้อนี้ พยายามได้แต่ตื่นนอนจนถึงเวลานอน จะไม่ให้มันหลงยินดีจะไม่ให้หลงยินร้าย อยู่กลางกลาง อันนี้คืออุเบกขาบารมีสมเด็จพ่อบำเพ็ญมาสมบูรณ์ทุกประการ เมื่อสมบูรณ์แล้วพระบำเพ็ญบารมียี่สิบอสงไขยกับไรกแสนมหากัป พระองค์จึง รู้แจ้งแทงตลอด บรรลุถึงซึ่งพระสัมมาสัมโพธิญาณ พ้นจากชาติกันดารชรากันดารพยาธิกันดารและมรณะกันดาร ถึงฝั่งคือพระนิพพาน อันนี้เรานึกถึงสมเด็จพ่อ เมื่อพระองค์พ้นจากทุกข์แล้ว พระองค์จึงได้แสดงสัจธรรมเอาไว้ ให้ชาวโลกทั้งเทวดาและมนุษย์ผู้มีบุญ ได้รู้ได้ทราบได้เข้าใจได้ปฏิบัติ ผู้มีบุญ คนแรกของโลก ในยุคพระพุทธเจ้าของเรานี้ก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะ ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันอริยบุคคล จากนั้นมาก็ตามลำดับ และอัครสาวกซ้ายก็คือพระโมคคัลลานะอัครสาวกขวาก็คือพระสารีบุตร พระธรรมเสนาสารีบุตร พระสงฆ์สาวกผู้พ้นจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงแล้วพระองค์ก็ให้ไปประกาศ บวรพุทธศาสนา ให้ชาวโลกผู้มีบุญได้รู้ได้ทราบได้ข้อปฏิบัติ พระศาสนาของเราก็เจริญมาตามลำดับดังที่เราท่านทั้งหลายได้ศึกษามา นี่เพราะฉะนั้นเราเกิดมาเป็นมนุษย์พระพุทธศาสนาแล้ว ถ้าเข้าใจแจ่มแจ้งถึงซึ่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าพระองค์พ้นจากทุกข์จริงๆด้วย ข้อปฏิบัติดังที่พระองค์แสดงให้เราท่านทั้งหลายได้ทราบ เราน้อมหลักธรรมนั้นมาปฏิบัติ ขัดเกลากายวาจาจิตของเราท่านทั้งหลายตลอดทั้งชาวโลกผู้ใดใครก็ตาม ถ้าตั้งจิตตั้งใจประพฤติปฏิบัติแต่ต้องปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปด ทางไปสู่พระนิพพานมีเส้นเดียว ทางดีไปสุคติ ทางชั่วไปนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ทางดีเนี่ยมามนุษย์ไปสวรรค์ไปพรหมโลกรูปพรหมรูปพรหม อันนี้คือทางดี แต่ทางพระนิพพานนั้นไม่ใช่ทั้งสองทาง เพราะฉะนั้นมันจึงเข้าใจได้ยาก คนส่วนมากก็สบายใจแล้วก็พอใจ ส่วนมากก็เป็นอย่างนั้น เดินจงกรมแล้วก็สงบบ้างแล้วก็ดีใจพอใจ มันก็ออกนอกเส้นทางอยู่เป็นประจำ ในบางครั้งบางคราวก็ ภาวนาไปบางทีมันคิดขึ้นมาก็หงุดหงิดไม่อยากให้มันคิดอันนี้ก็เสียหลัก พูดง่ายๆภาวนาไปสงบ ถ้ายินดี ก็ออกนอกเส้นทาง ถ้าหากว่ามันไม่สงบมันฟุ้งซ่าน ก็ไม่พอใจอันนี้ก็ออกนอกเส้นทางพระนิพพาน เห็นไหม เห็นอะไรสรุปลงสั้นๆถ้าพอใจ และไม่พอใจในการเห็นนั้น หรือเฉยๆขาดสติ อันนี้ไม่ใช่ทางพระนิพพานทั้งนั้น ได้ยินอะไรก็ตาม ถ้าพอใจยินดี หรือไม่พอใจหรือเฉยๆขาดสติ อุเบกขาเวทนาเป็นอย่างนั้นนะ อันนั้นก็ไม่ใช่ทางไปสู่ความพ้นทุกข์ ได้กลิ่นได้รสได้สัมผัสก็ตามแม้นึกคิดอารมณ์ทั้งหลายที่ปวงเกิดร่วมกับจิต ถ้าชอบใจก็เป็นโลภะถ้าพูดมันชัดนะ ถ้าไม่ชอบใจก็เป็นโทสะถ้าขาดสติก็เป็นโมหะ ไม่ใช่ทางพระนิพพานเลย สรุปลงอีกครั้งหนึ่งก็คือดีก็ไม่ใช่ ชั่วก็ไม่ใช่ แล้วทางพระนิพพานเป็นอย่างไร ทางพระนิพพานนั้นสมเด็จพ่อแสดงไว้ หนึ่งศีล ย่อมรรคแปดลง เป็นสาม หนึ่งศีล สองสมาธิสามปัญญา